ครับ อืม อืม เอฟ
อ๋อ
อืม ถูกจุดเลยเหรอโยม
ค่ะ
โทษครับ
อืม
อย่าลืมหายใจละ อืม อืม เออทำด้วยอะไรเนาะ นั่นก็ครีมเหล็ก
อ๋อ ตอนกลางคืนน่ะหนูนอนไม่ได้เลยค่ะ
เพราะว่า
มันมีแต่เสลด
โอเคเบาไหมตอนนี้คอเบาอยู่
เบาค่ะ
เนี่ย ครับ อืม อืม ดีมากกระแทกมาเลยครับ ดีมากกระแทกไปเลย
โอ้
เยอะเนาะ
ค่ะ
ลมเยอะเหลือเกิน ไปเติมรถยนต์หน่อยได้ไหมเนี่ย ลมเยอะเหลือเกินไปเติมล้อหน่อยได้ไหมเนี่ย โทษแล้ว
อืม
โทษครับ ครับ
อ๋อหนูว่ามันน่าจะเกาะปอดด้วยอะค่ะ
ใช่แหละก็หมดถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ
มันโล่งเลยอะค่ะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับพลังนี้ก็เป็นเช่นนั้น
อืม โอ้โล่งเลยค่ะ
ครับครับ
ผมไม่อย่างเงี้ยก่อนที่จะมาเนี่ยหนูต้องพ่นคามิโอซานเนี่ยต้องทุกๆประมาณ20 นาทีต้อง
โอ้ยถึงขนาดเชียวเหรอ
ค่ะ
มีหน้าล่ะ โทษที มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะใบหน้านะ
ค่ะ
พลังนี้เข้าไปมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะ
อืม ค่ะ
ครับ พวกฝ้าพวกอะไรมันจะลด แต่มันเป็นมานานก็ใช้เวลากับมันหน่อยเนาะ
ค่ะ
สังเกตมือผมเวลาสัมผัสมันจะเบาไปตามมือ
ใช่ค่ะ
คนที่มีพลังเป็นอย่างเงี้ย
อืม
พลังก็จะเป็นอย่างนั้น
อืม
มันให้ความรู้สึกเลยล่ะ
มันยกกระชับเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
อืม
พอสังเกตเอา
อ๋อ อืมใช่หนูเป็นเหมือนมัน โอ้
ใช่เลยแหละ ขึ้นหัว ขึ้นหัวปวดหัวสบาย
ใช่ค่ะ
โทษ
อ๋อ อืม
รู้สึกทันทีไปทั่วตัวด้วยซ้ำไปนะใช่
ใช่ค่ะ ตาสว่างเลยค่ะ
ครับครับ
ตาใสแจ๋วเลยค่ะ
ครับครับ
อืม
นี่คือพลังงานที่บริสุทธิ์มันมหัศจรรย์ขนาดนี้ถึงเวลาครับ
อืม
ถึงเวลาจะมาช่วยมนุษย์เพราะว่าการแพทย์ แผนฝรั่งกับแผนตะวันตกมันไม่ไหวแล้ว
มันทำร้ายไงคะ มันเป็นทั้งคุณและโทษ
ทำร้าย ถูกโทษมากกว่าคุณ
โทษมากกว่าคุณค่ะ
ครับ
พร้อมสะสม
คุณ ใช่คุณเปอร์เซ็นต์แต่โทษ90
ใช่ค่ะ หนูว่าเดี๋ยวนี้มันไม่99แล้วเหรอคะ โทษอ่ะ เพราะจริงๆแล้วไม่อยากทานยาแผนปัจจุบัน
ต่อไปนี้นะเรื่องของยา ฝรั่งนะ มันต้องออกมาที่ฉลากว่า
รักษาอะไร
มัน ให้ประโยชน์อะไร และมีโทษอะไร
เออต้องบอกเป็นเปอร์เซ็นต์
ต้องบอกฮะ
เหมือนบุหรี่ใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ
จริงๆมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
ถูกต้องครับ
แต่ทุกวันนี้หนูว่าเขาเหมือนเขาหลอกกันเองอะ บางครั้งเนี่ยในยาเนี่ยมันเป็นเหมือนยาครอบจักรวาลก็มีนะคะมันได้ทุกโรคอะ
ครับ ครับ
แต่คนนี้มันจะรักษาได้จริงเหรอคะ หนูที่มาหนูไม่อยากกินยาฝรั่ง
นี่ฮะเจตนาตรงกันแล้ว
หนูไม่ชอบค่ะ
ถูกต้องครับ
เพราะมันมีโทษมากกว่าคุณ
ถูกต้อง มันเป็นมามากมานานแล้วแต่ขออนุญาตนะ
ค่ะทานก็ไม่หายนะคะ
ฟังขออนุญาตเลยนะ มันเป็นนั้นแต่มันไม่มีมันผู้ใด
ถูกต้อง
ออกมาพูด ผมเรื่องพูดไม่มีมันผู้ใด ออกมาพูดว่า ให้ประโยชน์ อะไรก็ว่าไป แล้วโทษไม่เคยบอกโทษ
คือ
มีแต่บอกคำว่ามีผลข้างเคียง
อืม
แล้วพูดไปตำหาทำไม
ใช่ อันนี้อาจทำให้ง่วงอันนี้อาจทำให้โอ้
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ พูดตำหาทำไมไม่มีตัวเลขมันเป็นนามธรรมแต่ต้องการจังในเรื่องของตัวเลขเนี่ยต้องการจังถือตัวเลข
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่เวลาทางที่มันมีความเสื่อมความเสีย ให้ตัวเลขหน่อยไม่ได้สัก1%ก็ว่าไปสิครับ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้ไม่มีบอกเลยโทษ นะ นั่นแหละครับ นี่แหละเขาเรียกว่าฝรั่งครอบงำ
ใช่
ก็เป็นมาตั้งแต่นู่น
คือเราถือแต่ว่าตรงนั้นมันง่ายไงคะ อย่างเงี้ยไม่ค่อยมีหมอเยอะไงคะ
มันเป็นมาตั้งแต่นู้นนะฮะตั้งแต่รายการฟังก่อน
คือแพทย์ทางเลือกเราไม่ค่อยมี
นะ มันเป็นมาตั้งแต่รายการที่2ที่ 3รู้จักคำว่าสิทธินอกอาณาเขตไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
กว่าบ้านมันจะแก้ได้ยังไม่ยอมปลดตัวนี้นะพี่โร
ใช่
มันปลด
ไม่แต่ถ้าเขาปวดปุ๊บนะเขาจะขายยาไม่ออกเลยค่ะ
มันก็ฟังขึ้นฟังดีนะ ผู้ใหญ่บ้านเมืองเราผ่านมาตายไปแล้วเยอะนะ มันโง่
ใช่ค่ะ ก็
จึงให้สิ่งเหล่านี้เข้ามา
คือ ได้กินตรงนี้ไงคะได้กินเปอร์เซ็นต์ยา
ก็
คือหนูคิดอย่างนั้นนะคะหนูคิดว่าอย่างเงี้ย
เพราะอย่างเงี้ย พอทุกคนรู้แล้วตัวนี้ครับไม่ต้องพูดก็ได้ครับ ก็อย่างนี้นะฮะ แผ่นดินไทยเราอุดมไปทุกส่วน ใช่ไหมครับทุกส่วนเลย
อืม
ทุกวันนี้ ก็เพราะคนเกิดก่อน มันทำให้คนรุ่นเราและรุ่นลูกต่อไปแล้วถ้าหากว่าคนรุ่นปัจจุบันนี้ ยังไม่รู้สำนึกอีกนะ โง่ไปอีกรุ่นน้องรุ่นลูกหลานเลยที
ใช่รุ่นหลานรุ่นเหลน
ใช่ไหม ก็ขอให้คนรุ่นปัจจุบันนี้ รู้สำนึกมีสำนึกกันหน่อย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นแล้วมันก็ จะแย่ต่อไป ขอทั้งนี้ รู้จักมองเผื่อลูกหลานหน่อย
คือปรับช่วงนี้นะคะ
ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่โอกาสมันเกิดแล้วจะต้องปรับเพราะว่า จะเป็นปฏิรูปอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมล่ะ
เป็นช่วงผลัดเปลี่ยน
การปรับเปลี่ยน ครับ
อืม
ต้นที่มันผลัดเปลี่ยนยากที่สุดคือ รู้จักคำว่าต้นคริสต์มาสไหมครับ อันนี้มันต้น C
อืม
ต้น C3 ต้น C4 ต้น C5 ถึงต้น C11 มันเปลี่ยนยากชิบหายเลย ต้น C
ต้นอธิบดีค่ะ
ต้น C ที่มันมีรากมันมีเง่ามันมีก้านสายโอ้โห นะผมเรียกว่าต้น C
ค่ะ
ครับ ครับ หายใจลึกๆครับ ครับ โทษครับ ปั๊บครับ
โอ้
หายใจลึกๆมันจะสบาย
จริงๆค่ะมันเจ็บแค่แป๊บเดียว
ครับ สุดแล้วมันจะโปร่งเบาถูกต้องครับ
ค่ะ
โทษนะ โทษครับ หายใจลึกๆมันจะเหมือนกับได้ร่างกายใหม่ครับบอกไม่ทราบไว้มันจะเฟรช
ใช่ค่ะ